It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ สามร้อยสี่สิบสี่ วันนี้อยู่กับผมจุลดิษฐ์ ดิษยนันท์นะครับ ท่ามกลางสถานการณ์ขาดแคลนแรงงานฝีมือดีในท้องตลาด ก็ยากพอแล้วจริงไหมครับ สำหรับองค์กรในการจะเติมเต็มตำแหน่งที่ขาดด้วยคนเก่งๆ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นแบบคู่ขนาน ซ้ำเติมองค์กรเข้าไปอีก ดังการราดน้ำเกลือลงไปบนแผลสดเนี่ย ก็คือการที่พนักงานคนเก่งขององค์กรเองนี่แหละ ก็ขอลาออกด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่องค์กรกำลังมองหาคนเก่งๆที่อยู่ในท้องตลาด สิ่งนี้ก็สร้างความปวดหัวแล้วก็ท้อแท้ปนสิ้นหวังให้กับ เอช อาร์ เข้าไปอีกนะครับ และหากองค์กรยังต้องการรักษาพนักงานคนนี้เอาไว้เนี่ย วิธีหนึ่งที่จะช่วยเปลี่ยนใจพนักงานได้ดีที่สุด ก็คือ Counter Offer พูดภาษาบ้านๆก็คือว่าข้อเสนอที่พนักงานได้จากที่อื่นเป็นอย่างไรองค์กรเนี่ยก็พร้อมจะเกทับด้วยข้อเสนอที่ดียิ่งกว่า ซึ่งอาจมาได้ทั้งรูปแบบของการขึ้นเงินเดือนเกินอัตราขั้นบันไดปกติ ที่ถือเป็น Counter Offer ที่พบได้มากที่สุดเลย หรือยิ่งไปกว่านั้น คือเสนอขึ้นเงินเดือนพร้อมปรับตำแหน่งให้สูงขึ้นอีกด้วย แล้วก็วิธีอื่นๆ เช่นการให้เงินโบนัสเฉพาะกิจ หรือสวัสดิการต่างๆเพิ่มเติมก็แล้วแต่แตกต่างกันไปในแต่ละองค์กรนะครับ พูดรวมๆเนี่ย Counter Offer ก็ถือเป็นวิธีที่แม้จะประสบความสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง แต่โดยรวมแล้วก็ยังเป็นกลยุทธ์ที่ถูกหยิบขึ้นมาใช้อย่างต่อเนื่องอยู่ดี เพราะในมุมขององค์กรเนี่ยเอาจริงๆแล้วถึงแม้สุดท้ายพนักงานเลือกที่จะไปอยู่ดีในท้ายที่สุดนะครับ องค์กรก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะอย่างน้อยการได้ลองพยายามดูก็ยังมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ แต่หากปล่อยเลยตามเลยโอกาสก็เป็นศูนย์ โดยหาก Counter Offer นี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนใจให้พนักงานอยู่ต่อได้ องค์กรคงจะรู้สึกเหมือนกับเป็น Big Win เป็นชัยชนะขององค์กรเป็นแน่ หากแต่ในกาแฟแก้วนี้เนี่ยเราจะมาตั้งคำถามไปพร้อมกันว่า การที่พนักงานตกลงเปลี่ยนใจรับ Counter Offer นี้เนี่ยเป็นชัยชนะที่สวยงามขององค์กรจริงๆหรือ คุณมิท่ามาลิก ซึ่งเธอเป็นผู้เขียนคอนเทนต์ให้กับ Harvard Business Review ทั้งยังเป็น Top LinkedIn Voice ที่มีผู้ติดตามบน LinkedIn กว่า หกหมื่น คนเนี่ย เขียนบทความล่าสุดเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเองนะครับ โดยตั้งข้อสังเกตว่ามีอย่างน้อย สาม เหตุผลที่อาจทำให้ Counter Offer นี้เนี่ยไม่ได้ดีอย่างที่คิด ข้อแรกครับ Counter Offer เนี่ยไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาที่ซุกอยู่ใต้พรม ก่อนที่จะโน้มน้าวให้พนักงานเปลี่ยนใจอยู่ต่อเนี่ย จริงๆแล้วองค์กรควรจะตั้งคำถามแล้วก็หาคำตอบให้ได้ก่อนว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของการลาออก แล้วการยื่นข้อเสนอเกทับด้วยค่าจ้างที่สูงกว่านี้เนี่ยจะทำให้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยหมดไปหรือไม่ หรือเป็นเพียงการต่อเครื่องช่วยหายใจที่ในท้ายที่สุดก็อาจไปไม่รอดอยู่ดี ซึ่งกุญแจไขคำตอบนี้อาจอยู่ที่การทำ exit interview อย่างเอาจริงเอาจังกับพนักงาน หรือถามหาข้อมูลเชิงลึกเอาจากเพื่อนร่วมงานก็ได้นะครับ เพราะสุดท้ายการลาออกเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของเงินเงินทองทองเสมอไป หากแต่เป็นปัญหาเกี่ยวกับคนก็ดี ปริมาณงานที่มากเกินไปก็ดี หรือจะเป็นแม้กระทั่งเรื่องของการเดินทางอันแสนลำบาก จากผลสำรวจงานวิจัยเนี่ยคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานที่ตกลงรับ Counter Offer นี้เนี่ย สุดท้ายก็กลับมาคิดลาออกอยู่ดีหลังจากผ่านไปเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้น ดังนั้นสำหรับข้อสังเกตข้อแรกนี้เนี่ยขอสรุปว่าการเกาให้ถูกที่คันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะครับ ข้อสองครับ Counter Offer อาจเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยในภาวะผู้นำขององค์กรในภายภาคหน้า องค์กรไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าผลลัพธ์ของการที่พนักงานกลับลำและเปลี่ยนใจอยู่กับองค์กรเหมือนเดิมเนี่ยจะเป็นอย่างไร ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ฟันธงแล้วว่าจะโน้มน้าวให้พนักงานอยู่ต่อ องค์กรจะต้องคิดเผื่อเอาไว้แล้วว่าเส้นทางสู่ความก้าวหน้าของพนักงานคนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น หากองค์กรเสนอปรับเลื่อนตำแหน่งเพื่อมัดใจพนักงาน ก็จะต้องมั่นใจในศักยภาพและความพร้อมของพนักงานคนนั้นจริงๆ ซึ่งผมได้พูดเอาไว้ในกาแฟแก้วที่ สามร้อยสี่สิบ นะครับ ว่าด้วยเรื่อง checklist สู่ความพร้อมในการก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้างาน คุณผู้ฟังก็สามารถย้อนกลับไปฟังกันได้ ใจความสำคัญมันจึงอยู่ที่ หากองค์กรผลักดันพนักงานขึ้นไปทั้งๆที่เขายังไม่พร้อม นั่นคือการผลักพนักงานตกหน้าผาดีๆนี่เองนะครับ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยก็จะถูกตั้งคำถามต่างๆนานาถึงการตัดสินใจที่ผิดพลาด การมองคนที่ไม่ทะลุปลุกโปร่ง ลุกลามไปถึงภาวะผู้นำในภาพรวม ข้อสุดท้ายครับ Counter Offer อาจทำให้สปิริตภายในทีมเนี่ยแตก แน่นอนว่าไอ้ counter offer เนี่ยคือความลับขั้นสุดยอดขององค์กรและ เอช อาร์ และตัวพนักงานที่ได้รับข้อเสนอนี้ด้วย คือไม่สามารถให้พนักงานคนอื่นๆเนี่ยรู้ได้โดยเด็ดขาดเลยนะครับ แต่คำถามก็คือจะมั่นใจได้อย่างไรว่าความลับนี้เนี่ยจะไม่ถูกแพร่งพรายออกไป โดยตัวพนักงานที่รับข้อเสนอซะเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเรากำลังพูดถึง counter offer ที่เป็นการเสนอเลื่อนตำแหน่งแล้วแล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยคงจะมีพนักงานมาต่อแถวยื่นใบลาออกเป็นหางว่าวเป็นแน่นะครับ Counter Offer จึงถือเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการหักล้างกฎเกณฑ์ และระเบียบปฏิบัติที่องค์กรบังคับใช้กับพนักงานทั้งหมดเป็นอย่างมาก และหากเรื่องแบบนี้เป็นที่ติฉินนินทาจากคนสู่คน แผนกสู่แผนก องค์กรจะเตรียมรับมืออย่างไร ดังนั้นจึงเกิดทฤษฎีเปรียบเปรยที่ว่าองค์กรยอมเสียขุนพลหนึ่งนายเพื่อรักษากองทัพทั้งหมดไว้น่าจะดีกว่า นอกเสียจากว่าองค์กรมีแผนรับมือและอุดความเสี่ยงไว้เป็นอย่างดีแล้ว เช่น หากพนักงานตกลงรับข้อเสนอก็จัดให้มีการเซ็นสัญญาเอกสารแนบท้ายเพิ่มเติมในสัญญาถึงการรักษาความลับเป็นต้นนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สาม ข้อควรระวังหากคุณเป็นหนึ่งในคนขององค์กรที่กำลังคิดพิจารณาที่จะมอบ Counter Offer นี้ให้กับใครบางคน โดยขอให้ตระหนักเอาไว้เสมอนะครับว่าการจูงใจด้วยผลตอบแทน หรือตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยอาจไม่ใช่กลยุทธ์ one size fits all ที่ใช้ได้กับพนักงานทุกคนหรือกับทุกสถานการณ์ ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่พนักงานแจ้งความประสงค์ที่จะลาออกเนี่ย การเริ่มต้นด้วย exit interview ที่ดีเนี่ยก็จะช่วยให้คุณผู้ฟังแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นนะครับ โดยสุดท้ายแล้วเนี่ยการกล่าวคำอำลาและอวยพรให้โชคดี ก็อาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายก็เป็นได้นะครับ วันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี และทำไมเราไม่มาออกแบบและสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ ขอบคุณครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.